สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของ ลาว วี ไอ พี กับลาวสามัคคีเนาะ วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือเก้ากับสองตัวรองก็คือสามกับหกนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสอง สองก็สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก สองเก้า สามก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด หกเก้า สองเก้าหก เก้าหกสาม สองเก้าสาม สองหกสามเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ไขว้ก็จับตรงนี้เนาะ เก้าสอง สองเก้า เก้าหก หกเก้า เก้าสาม สามเก้าเนาะ สามสอง สองสาม สามหก หกสามนะ ต่อไปลาวสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือศูนย์กับสี่ ตัวรองก็คือแปดกับหก ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด สี่เก้า แปดก็แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า หกก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เราเน้นเฉพาะตัวเด่นเด้อ ตัวรองก็ซื้อตัวหัวมันเนาะ แปดศูนย์ แปดหก นี่เนาะ ตามตัวก็ศูนย์แปดสี่ หกสี่แปด หกสี่ศูนย์ แปดหกศูนย์เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ถ้าจะซื้อไขว้ก็ซื้อตัวนี้นี่ แปดศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ สี่หกหกสี่ หกแปดแปดหกเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ บางทีลาวสามัคคี วี ไอ พี ก็ไปเข้าลาว วี ไอ พี เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ ทำข้าวสารกรอกหม้อเลยนะ มาแบบด่วนจีพิษณีจาเลยนะ